สวัสดีครับผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามา ดูกันที่ Cabal Mobile อีกสักครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ quest กันนะครับ นะตอนนี้ตัวละครตามใจฉันของเราอยู่ที่เมือง Bloody Ice นะฮะเมืองน้ำแข็งกำลังเต้น จังหวะท่าอะไรของเธอเนี่ยแต่แตะจอไม่ได้นะครับแตะจอหยุดเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ฮะ quest นะครับ เรื่องของ quest เนี่ย นอกจากว่า เราจะดู quest ที่บริเวณนี้แล้วนะฮะ ถ้าบางทีเราทำ quest ไปจนกระทั่ง quest ที่อยู่บริเวณมุมจอซ้ายบนเนี่ยมันหมดนะฮะ เราจะทำ quest ดู quest จากที่ไหนแล้วเนี่ยเอ้ยหมดแล้วเลยเหรอไม่ใช่นะอาจจะยังไม่หมดนะครับ quest ตรงมุมจอซ้ายที่มันโชว์ขึ้นมานี่มันหมดแล้ว แต่จริงๆแล้ว quest จะยังมีอยู่นะฮะ ให้เราเข้าไปดูที่เมนูนี้ครับ ที่เมนูนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ ติ๊กเข้าไปเลยปรับนี่นะฮะ แล้วก็ไปดูตรง quest นี่ครับ แตะเข้าไปที่ quest นะครับ พอแตะที่ quest นะฮะเราจะเห็นว่า quest เนี่ยมันจะมีอยู่สามหัวข้อ quest กำลังดำเนินการ quest เนื้อเรื่องแล้วก็ quest ปกติ นี่นะฮะ ดูแค่ตรงนี้นะครับ3หัวข้อทีนี้ quest กำลังดำเนินการเนี่ย ก็คือเราดำเนินการยังไม่เสร็จนะฮะในสอง quest นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็มันก็คาอยู่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเสร็จแล้ว2อันนี้จะไม่มีนะ quest กำลังดำเนินการไม่มีก็คือไม่เป็นไรครับไม่มีก็คือไม่มีแต่ถ้ามีก็ทำให้เสร็จแต่ในกรณีนี้คือถ้าทำแล้วมันติด หมายความว่า พลังของตัวละครเราเลเวลตัวละครเรามันยังไม่ไหวอ่ะ เรายังอัปเดตตัวละครไม่แรงพอไปตีมอนใน quest ไม่ไหวอ่ะเข้าไปแล้วตายเข้าแล้วตาย ก็ต้องปล่อย quest มันคาไว้นะครับ นี่ก็คาไว้ทีนี้ก็มาดู quest เนื้อเรื่องนะฮะ นะครับ quest เนื้อเรื่องนี่ก็จะมีเนี่ยไล่ไปเลยนะครับเนี่ย อันนี้ทำยางเสร็จสิ้นแล้วนะครับมันจะถ้าทำแล้วจะมีบอกเสร็จสิ้นเนี่ยให้เช็ค quest ตรงนี้นะครับ ให้ไล่ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย ไล่ไป อันนี้มันจะเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าช่วงไหนเราทำ quest ต่อเนื่องก็โอเคนะฮะ เนี่ย scorching นี่ scorching นี่คือ quest ไอ้นั่น battle mode นะฮะ battle mode นะฮะ quest ที่ผ่านแต่ละช่วง10เวลนะฮะที่ว่ามันจะต้องเรียกค่า stat นะฮะเนี่ย เรียกค่า stat นะฮะ strong แล้วก็ intelligent dex อะไรอ่ะ นั่นนะฮะลืมไปแล้ว dex นะฮะ strong index 3อย่างจะเรียกกันเนี่ยฮะ10 20 30 40 50 60ของเราผ่านเลเวล60ไปแล้วนะฮะก็จะเรียกไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้หมดแล้วนะครับเนี่ย quest พวกนี้เราทำหมดแล้วก็โอเค ตรงไหนที่เราสงสัยว่าเอ๊ะเราอาจจะยังมีคาอยู่เนี่ยเราก็ลองเข้าไปดูนะครับ หรือมากก็อาจจะเป็นเลเวลบางช่วงกลางๆที่เราข้ามไปนี่ฮะ โอเคเนี่ยต้องไล่เช็คนะครับมีเวลามาเช็คนะฮะ นี่ฮะเสียเวลาสักแป๊บหนึ่งไล่เช็คให้หมดแล้วก็นอกจาก quest เนื้อเรื่องแล้วนะครับเนี่ย quest เนื้อเรื่องที่มีจุดสีฟ้านี่เหมือนว่าน่าจะยังมี quest บาง quest ที่ไม่จบ ยังไม่เสร็จนะเนี่ยยังไม่ได้ทำ นี่เนี่ยดูเช็คอยู่นะฮะเอ้ยไม่มีอ่ะ ก็โอเคครับเช็คเพื่อให้มั่นใจนะฮะ นี่ฮะเช็คไปเรื่อยๆถ้าเราเช็คหมดแล้วก็มาเช็คที่ปกตินะฮะ ปกติเนี่ยเราไล่ไปเลยนะครับ เนี่ย62หรือเรา67แต่เนี่ยครับ quest 62ยังไม่ได้ทำนะครับนี่ครับเพราะว่ามันมีคำว่าย้ายเนี่ยฮะมีคำว่าย้ายก็คือไปทำ quest ถ้าเสร็จแล้วมันจะบอกว่าเสร็จนี่ นี่เสร็จนะฮะ60นี่ยังอยู่เลย เนี่ยมี quest บาง quest ที่เราข้ามไป59ก็ยังอยู่58ก็อยู่โอ้ต้องไล่นะครับนี่เห็นไหมครับ ต้องไล่ไปจากเมนู56 57นี่โอเคหมดแล้วนะครับ55 54หมดแล้วนะครับ56 57หมด เนี่ยนี่ยังอยู่นะครับไปเลยนะครับถ้าเจออย่างนี้นะฮะแตะย้ายเลยครับย้าย วับ ปั๊บ ไปไหมอ่ะ อ้าว ย้ายไม่ไปอ่ะ ตัวละครเรามัวเต้นลำอยู่นี่ แตะย้าย วับไปแล้วนะครับเมื่อกี้ตัวละครเราเต้นลำอยู่ก็เลยไม่ไปกำลังมันนะฮะเต้นลำมัน ติดลมนะครับ นี่นะฮะโอเคครับให้ไปจัดการ Phantom Crew Plus นะครับ Phantom Crew Plus 20 ตัวไปเลย ในระหว่างรอวาร์ปนี่หน้าจอจะถูกล็อกนะฮะแช่ไว้ทำอะไรไม่ได้นะฮะเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของ Cabal นี่ ที่ชอบมากเลยก็คือตรงนี้นะฮะ เนี่ยเกมรุ่นใหม่อย่างพวก V4 เนี่ยเขาก็เอาไปทำนะฮะ V4 เนี่ยครับ เนี่ยเอาลักษณะนี้เลยแต่ V4 จะ zoom in ได้เยอะกว่า Cabal นะครับแล้วก็ มุมก้มมุมเงยได้เยอะกว่านะฮะ แบบเดียวกันนี่เลยเกมรุ่นใหม่ก็เอาตามแบบ นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นอิสระในการเล่นนะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองได้ตลอดเวลา นะแต่นี้ zoom in ได้น้อยไปหน่อยเนี่ย ในภาพคอมพิวเตอร์ zoom in ได้เยอะกว่านี้นะอันนี้คือ มุมเงยสุดแล้วนะฮะมุมเงยสุดแล้ว นะฮะดูเวลาใช้เวทนะฮะพอ zoom in เข้าไปใกล้ตัวใกล้ๆเนี่ยตัวละครตัวโตเนี่ยเวลาใช้เวททีละทีดูมาอลังการนะครับนั่นแหะ ตับเข้าไปให้เห็นไหมฮะ นะครับก็รอทำ quest อย่างนี้นะครับวันนี้คือวิธีเช็ค quest นะฮะแล้วก็ปล่อยรอทำ quest นะฮะ ครับพอทำ quest เสร็จแล้วนะฮะ เราก็มาส่ง quest เสร็จ อันนี้ quest มันจะไม่ขึ้นนะฮะ quest ที่เราไปเช็คในเมนูเนี่ยมันจะไม่ขึ้นที่มุมจอด้านซ้ายเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไป ไล่ quest ต่อไปเมื่อกี้นี้ เราถึง quest ที่อะไรแล้วล่ะ60เท่าไหร่นะ57หรือเปล่า นะไล่ไปนะครับไล่ไป เนี่ยเสร็จหมดแล้วก็ไป49เสร็จแล้ว5เสร็จหมดแล้วนะครับ52 53 54 55 55เหมือนที่ถ้าเราจำได้มันก็จะไวนะครับ เมื่อกี้เราทำน่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้จัดการ Phantom Crew อันนี้นะครับต่อไปเราก็ทำ quest 58นะครับต่อเลยนะครับแตะย้าย ตกลง นะอันนี้คือวิธีการเช็ค quest จากเมนูนะฮะ ว่า quest เรามีหลงเหลือแล้ว quest นี่สำคัญมาก เพราะว่า Cabal เนี่ย เลเวลของตัวละครเนี่ยติ๊กต่อไป นะครับได้แล้วนะครับไปที่เวสเมอร์อะไรเนี่ย Mercantism เนี่ยนะครับไปเลยแตะตกลง เพราะว่า quest ที่สำคัญมากจะทำให้ตัวละครเราอัพเลเวลได้อย่างเร็วแล้วก็ อัพ skill rank ได้อย่างเร็วเนี่ยต้อง quest นะครับเพราะว่าถ้าเราอัพเลเวลโดยการไปตีมอนเนี่ยโอ้โหตีมอนเนี่ย ตืดยากว่า quest เนี่ย71 quest เนี่ยได้รับรางวัล skill point เนี่ยเป็นแสน นะฮะได้รับ skill point เป็นแสนเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ skill point ครับได้รางวัลค่าประสบการณ์ใน EXP นะฮะเป็นแสนแล้วก็ skill point ก็ มี Honor point skill point ได้เป็นหลักหมื่นนะฮะมันได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำอ่ะ เพราะฉะนั้น quest เนี่ยไม่ควรปล่อยให้พลาดเลยแม้แต่ quest เดียว เรียงไล่ไปให้หมดเลยตามเลเวลนะครับเราถึงเวลไหนอ่ะเวลไหนมี4 quest ก็ไล่ให้หมด4 quest บางพอเลเวลไปสูงๆระดับ 5-60 เนี่ย quest มันจะเหลือแค่เลเวล1แค่2 quest นะประมาณนี้นะครับ2 quest หรือบางเลเวล quest เดียว ก็ไม่รู้ฮะเจอ quest มาไล่ให้หมดครับเพราะว่ารางวัลเป็นกอบเป็นกำฮะ นะครับอัพเลเวลได้เร็วมากอัพ skill rank อัพได้หมดเลยอ่ะได้ทุกอย่างเร็วเสร็จแล้วพอ quest เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มีอะไรไม่มี quest ให้ทำเนี่ยเราค่อยไปปั๊มเวลด้วยโดยการ ไปตีมอนในจุดที่เหมาะสมนะฮะ ตีมอนในจุดที่เหมาะสมก็คือ เอาเลเวลเราเป็นเกณฑ์ เอาเลเวลเราเป็นเกณฑ์ก็ monster ควรจะมีเลเวลสูงกว่าเราประมาณ อยู่ในช่วง ต่ำกว่าเราก็ได้นะครับต่ำกว่าเราก็ได้ อาจจะ monster เนี่ยอาจจะ-5ถึงบวก10นะฮะ-5ถึงบวก10ก็หมายความว่า monster เนี่ยเลเวลต่ำกว่าเลเวลเราเนี่ย5เวล นะครับ5เวลไม่เกิน5เวล แล้วก็ monster เนี่ยสูงกว่า เวลของ monster สูงกว่าเลเวลของตัวละครเราเนี่ย สัก10เลเวลก็ยังดันอยู่นะฮะยังเราก็แบกหน่อยนึงอะ แบกหน่อยนะปล่อย auto เลยก็ต้องระวังนะฮะถ้ายาดงยาแดงไม่พอก็อาจจะมีตาย แต่ถ้าเลเวลห่างกันประมาณสัก บวก5ลบบวก5อย่างเงี้ยโอเคฮะชิวๆเลย แต่ถ้า ตัว monster เนี่ยมีเลเวลต่ำกว่าเราเนี่ยยิ่ง monster level ต่ำกว่าเรามากเท่าไหร่เนี่ยค่าประสบการณ์เราจะน้อยลง เรียกว่าตีไปทีเนี่ยป้าบไปเนี่ย แทนที่ได้100ก็เหลือ30 20เงี้ย นะ ถ้าเลเวลต่ำกว่าเราถ้า monster level เท่าเราได้100ถ้า monster level ต่ำกว่าเรา1เวล นะก็เหลือ90 monster ต่ำกว่าเรา2เวลก็เหลือ80ประมาณนี้ครับถ้า monster level ต่ำกว่าเรา เป็นระดับ10เวลนะฮะที่เราเลเวล67อย่างตอนนี้นะครับ ตอนนี้ของเราเนี่ยเลเวลเรา67นี่นะฮะ แล้วก็บังเอิญ monster level 50อย่างเงี้ย โอ้โหไปตีแล้วไม่ขึ้นเลยเสียเวลาฮะ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ แต่ทีขึ้นทีละ1ทีละ2บ้างแล้วก็เปิดการเลยฮะเปิดการเลย เพราะฉะนั้นไปตี monster เนี่ยต้องเหมาะสมครับเลเวลของ monster ต้องอยู่ในช่วง ต่ำกว่าเราไม่เกิน5สูงกว่าเราโอเคได้ยิ่งสูงกว่าเรามากเท่าไหร่เรายิ่งได้ค่าประสบการณ์เยอะเท่านั้นแต่ เราก็ต้องมีข้อแม้ว่าถ้ามันสูงกว่าเรามากๆเราดันไม่ไหวอะแบกน้ำหนักไม่ไหว เราก็จะโดนตีตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น monster level สูงกว่าเราประมาณ 5-10 เวลเนี่ยโอเคยังพอได้อยู่5เวลเนี่ยชัวร์ๆเลย อย่าง67เนี่ยเราไปตี70 75อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่เนี่ยตอนนี้ quest เขาทำเนี่ย monster เห็น monster มีเลเวลต่ำกว่าเรา5เวลใช่ไหมฮะเรา67เนี่ยฮะเราเลเวล67เนี่ยนะครับ monster 62เพราะนั้น monster เนี่ยเลเวลต่ำกว่าเรา5นะฮะก็ยังได้ยังบางทีใช่ไหม40กว่า50กว่าเนี่ยก็มี100อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะมี100อะไรเงี้ยแต่ถ้าไปเจอเลย monster ที่สูงกว่านี้มันจะได้300 400มันมีถึงนะฮะเนี่ยก็ประมาณเนี้ย100 104 141นี่ถือว่าเยอะแล้วนะฮะทีเดียวเนี่ย คือทีเดียวตายเนี่ยอาจจะได้ดูเยอะหน่อย นะฮะค่า EXP มันก็จะได้น้อย อันนี้เสร็จหมดแล้วนะครับเสร็จหมดแล้วนะฮะเราไปส่ง quest กันเลยครับ ส่ง quest แตะเลยตกลง เราไปส่ง quest นะครับ อันนี้คือ quest ที่2ที่เราไล่เข้าไปเจอในเมนูนะฮะจบ quest เรียบร้อย จบ quest ปั๊บรับรางวัลใช่ไหมฮะลืมให้ดูเมื่อกี้นี่รางวัลมันเยอะมากเลยนี่ไงรางวัลยังอยู่นี่ไงเห็นไหมครับ รางวัลจาก quest นะฮะได้รับเงิน140,000เศษนะครับแล้วก็มี Honor Point อีก 12,000นะฮะ เนี่ยมีให้เห็นนะครับ แต่ว่าไม่ครบนี่เลื่อนก็ไม่ได้แล้วทีนี้เราไปดูต่อนะฮะดูในเมนูต่อ เมนูต่อเมื่อกี้ quest อะไรนะครับ58ใช่ไหมฮะ58 58แล้วจะจำได้มันก็จะไวครับ58 quest 58 57 58 5เห็นไหมครับนี่ฮะไล่เลยเอาอีก quest หนึ่งนะครับติ๊กปั๊บตกลง นะฮะ เอาละครับ ไปเลย quest นี่ครับ quest ที่รับมาเมื่อกี้นี้ นะรับมาจากแฮมอะไรเนี่ยแฮมบริดกลอเซอร์นะครับไปจัดการอะไรเอ่ย ลุยแล้วเนี่ย จัดการกับ Phantom Thieves อีกเหรอเฮ้ยใช่เหรอ ไม่เห็นมีแจ้งให้จัดการตัวอะไรเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่มันต้องมีบอกจำนวน Oil Barrel West Oil Barrel เฮ้ยถังน้ำมัน ตะวันตก อยู่ไหนอ่ะ ปล่อยให้เขาตีไปก่อนครับทีนี้ ในระหว่างที่ทำ quest เนี่ย ก็ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับเราก็แตะที่ตัวนี้เลยนะครับแต่ที่เขาทำ quest ไปหรือเขาตีมอนไปเราก็แตะตัวนี้นะครับ แตะตรงนี้ที่กระเป๋าเรานั่นเองเห็นไหมครับหน้าสุดท้ายเนี่ยโอ้โหของเพียบเลยก็แตะที่ของนะครับแล้วก็มาแตะแยก item นี่นะฮะแตะที่ของแล้วมาแตะ หัวข้อแยก item แตะปั๊บ ตกลงนี่ฮะมันก็จะแยก item นะฮะแยก item เป็นนี้อันนี้เป็นไทเทเนียมก็จะได้เป็น core material สีขาวนะครับ core material สีขาวนะฮะนี้ นะครับ ไปนี่ไทเทเนียมนะครับอันนี้คือของระดับไทเทเนียมนะฮะไทเทเนียมพอแยกปั๊บมันก็จะได้สีขาวเห็นไหมครับ ใช้หมดเลย เนี่ยไทเทเนียมเยอะมากเลย แยกไว้นะครับแยกไว้เดี๋ยวต่อไปถ้าเราจะใช้เองก็ใช้ตอนนี้ถ้าเราจะ craft อาวุธ craft ของนะฮะแต่ถ้าเราไม่ใช้ขายครับ ไม่ใช้ขาย นะฮะก็ได้เป็นหลักแสนอยู่นะครับแต่ขึ้นอยู่กับราคาตลาดนะขึ้นอยู่กับราคาตลาดในแต่ละช่วงของเกม บางช่วงที่มีคน craft เยอะๆเนี่ยเขาต้องการ item พวกนี้เยอะเนี่ย ก็จะขายดีฮะเขา craft เราผลิตอุปกรณ์ผลิตวัตถุดิบในการ craft ขายเขา นะเขาก็เอาไปซื้อวัตถุดิบเราไปแล้วก็ไปขายอันนี้เป็น Ferristeel นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น Ferristeel Ferristeel เนี่ยเวลาแยก item ปั๊บ แยกปั๊บมันก็จะมาอยู่ที่อันนี้ครับ อยู่ที่อันนี้ อันนี้กรณีเป็นคริสตัลกับ orb นะฮะคริสตัลกับ orb พอ Ferristeel แยกมาจะเป็นตัวเขียวนี่นะครับ เป็นสามเหลี่ยมเป็นแค่เพชรเขียวนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เพอร์ริสตินนะครับ เพอร์ริสตินเหมือนกัน ออฟบวก2เอาไว้ขายดีกว่ามั้งเนี่ย ไอตัวนี้บวก2นี่พอขายได้นะเนี่ย อ่ะเก็บไว้ก่อนครับ เอาไว้ขาย นี่ฮะเก็บไว้ขายนั้นแหละครับเนี่ยบวก2บวก2นี่ปกติก็จะไม่ค่อยเอานะเนี่ย แต่เห็นเป็น blue steel นะฮะ มันเป็น blue steel ก็เลยเอาไว้เผื่อจะได้ ก็หลายหมื่นหน่อย แต่ถ้าต่ำกว่า blue steel แล้วส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นธรรมดาก็จะเอาทิ้งหมด นะฮะ จะเอาไว้ก็คือพวกบวก4อย่างเงี้ยฮะเนี่ยตอนนี้ก็ blue steel นะครับ blue steel หมดเลย มีอันนี้โคลาอะไรเนี่ย โคลอนไอโคลอนไอนี่เป็น off เป็นบวก5นี่ต่ำกว่า blue steel แต่ว่ามันบวก5ก็เลยเก็บไว้ขาย Citrine Citrine อันนี้ที่เก็บไว้ก็เพราะว่ามันเป็น off 2ช่องนะฮะ มีเจาะ2ช่องนี่นะครับ ก็เลยเก็บไว้ขาย นะฮะมาแล้วนะครับเนี่ยมาปั๊บก็แตะแล้วก็แยกนะครับ แตะแล้วแยกเอาให้หมดนะครับ เนี่ยแตะไปเรื่อยๆ เพราะถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยของที่ตกมาเนี่ยเราจะเก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทิ้งจอเนี่ยเราก็ แตะไปนะอ่ะ ตอนนี้น่าจะไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่ได้มาตี Phantom Crew แล้วแหละ มันต้องไปหา Waste Oil Barrel นี่ไง Waste Oil Barrel เจอแล้วนะครับ ไปเลย มันเป็นถังน้ำมันนะครับ เป็นถังน้ำมัน มาที่ถังน้ำมัน พอเจอถังน้ำมันแล้วก็กลับไปรายงาน นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ จบ quest แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ คือการค้นหา quest นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ลืมให้ดูเมื่อกี้นี่ quest มันนิ้วไวไป นิ้วไวไป นะครับ เอาเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามีโอกาสจะแทรกเข้ามาให้ดูนะฮะ หรือท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ถ้าเข้ามาเล่นแล้วนะครับ ลองเล่นแล้วแล้วก็ลองดูนะว่าแต่ละ quest เนี่ยรางวัลมันโอ้โห เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะ ได้เรื่องได้ราวเลยแหละฮะ โอเคครับ ก็ เอาไว้พบกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ แล้วก็ เข้าไปดูคลิปเกมของเราใน playlist เล่นเกมเพื่อชาติครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ